ขอบพระคุณลูกค้าที่สั่ง นะครับ สินค้าสารกรองนะครับ ทั้งหมด 40 กระสอบนะฮะ นะครับ เรามีสารกรองหลากหลาย นะครับ ชนิดนะครับแมงกานีสคาร์บอนเรซิน นะครับ แอนทราไซต์นะฮะ แล้วก็มีหลากหลาย คุณภาพให้เลือกใช้งานนะครับ ส่วนสินค้าเนี่ยเวลาเราจำหน่ายเนี่ยนะครับ เราก็จะมี ในเรื่องของ คำแนะนำให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ ทั้งหมด 40 กระสอบนะครับ ส่งที่เดียว แล้วก็ยังมี หน้าวาล์ว นะครับ ขนาด 2 นิ้วอยู่ในรถ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ อีก 2 ชิ้นนะครับ เป็นหน้าวาล์ว2นิ้ว นะครับ นี่ นะครับ หน้าวาล์ว2นิ้วระวางให้อย่างดีเลยนะ วาล์วเวิลไม่โดนนี่ฮะไม่โดนการกระแทกแน่นอนนี่เอาหมอนรองวาล์วไว้เลยนะครับ เอาหมอนรองไว้เลยนะครับ เพราะว่าเรารู้เราทำงานเป็นนะ เรากลัวหน้าวาล์วลูกค้าชำรุดนะครับ นี่ไม่โดนนะ เนี่ยครับ ไม่โดน นะครับ อันนี้ก็มีหมอนรองเรียบร้อย นะครับ โอเค สำหรับหน้าวาล์วก็เอาพูดตรงๆเลยครับ หน้าวาล์วอันนี้ก็ จะบอกว่า ราคาขนส่งแพงกว่า นะแพงกว่าหน้าวาล์วนะ แต่ลูกค้าอยากเจอครับ ลูกค้าอยากเจอเราก็ไปให้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดอยากได้อุปกรณ์กรองน้ำอย่างเช่นถังด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็เป็นถังเส้นผ่าศูนย์กลาง40 นิ้วนะครับ36 นิ้วนะครับ ก็สั่งได้นะครับ เรามีหลายขนาดนะสูง1เมตร50เซนติเมตรนะครับ ทางน้ำเข้าออกอยู่ที่2นิ้วนะครับ หรือถ้าจะต้องการอุปกรณ์อื่นๆ นะครับ ก็ทั้งหม้อเซรามิกนะครับ เครื่องกรอง RO นะครับ หลากหลายขนาดนะ ก็ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ถังกรองไฟเบอร์ขนาดใหญ่ก็มีนะฮะนี่ ถังกรองสเตนเลสหลากหลายขนาดเลยครับ ถังแรงดัน นะครับ ถังแรงดันนะครับ แต่ทุกอย่างเนี่ยให้ทราบไว้เลยว่าเรามี ความรู้ นะครับ เรามีความรู้ ให้ ลูกค้าติดตั้งได้ด้วยตนเองด้วยนะครับ นี่อย่างนี้อันนี้ตัวใส่ไส้กรอง ละเอียดนะ PP นะครับ มีตั้งแต่ขนาด 10 นิ้วขอโทษครับ 20 นิ้ว 30 นิ้ว 40 นิ้วนะครับ นี่ตัวสูงเนี่ยใส่ PP นะ อันนี้นะครับ โอ เค ครับผมแล้วก็ นี่ครับเครื่องล้าง ครับ เครื่องกรองเล็กเครื่องกรองใหญ่มีหมดเลยนะครับ ติดต่อได้ครับ 0971872408 ผมนพดลครับ ยินดีรับใช้ครับ แล้วก็ท่านใดนะครับ ต้องการ เรียนระบบกรองน้ำ RO ระบบล้างไส้กรอง RO ก็ติดต่อได้นะ ขอบคุณมากนะครับ